ใกล้จะของหวานเลยนี่หว่าสิ้นเดือนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับได้เวลาเสียตังค์ได้เวลาอัปเกรดประกอบคอมใหม่แล้วนะครับและไม่พอ Intel Gen 14 เพิ่งออกมาด้วยใครที่กำลังลังเลอยู่ดูคลิปนี้เลยครับว่า Intel Gen 13 หรือ Intel Gen 14 อย่าง Core i9 1490K เป็นตัวเลือกไหนดีนี่ใส่เข้าได้สวยเลยครับ สวัสดีครับผมเจน NotebookSPEC อีกเช่นเคยนะครับและก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของความต่างครับระหว่าง Intel Gen 13 นะครับกับ Intel Gen 14 เนี่ยขอบอกราคาก่อนนะครับ Intel Core i9 14900K นะครับราคาณวันนี้ที่ผมเช็คนะครับ 25,900 บาทนะครับซึ่งเทียบกับ Gen 13 นะครับ Core i9 เหมือนกันนะครับ 13900K ราคาอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับซึ่งส่วนต่างก็อยู่โดยประมาณ 2,600 บาทเดี๋ยวไปดูนะครับว่าไอ้ส่วนต่าง 2,600 เนี่ยระหว่าง Gen 13 Gen 14 เพื่อนๆได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับสเปคเนี่ยระหว่าง Intel Gen 13 และ Intel Gen 14 เหมือนกันเกือบหมดนะครับยกเว้น Boost Clock นะครับสูงสุดที่ Intel Gen 14 เนี่ยสามารถทำได้ถึง 6 GHz แบบเดิมๆนะครับ ส่วนเรื่องของ Core Thread นะครับ P Core E Core L2 Cache นะครับ L3 Cache หรือว่า TDP อื่นๆนะครับโดยรวมทั้งหมดสเปคเหมือนกันนะครับ ซึ่งคนที่เหมาะที่จะใช้ CPU Intel Gen 14 นะครับผมมองว่าเป็นคนที่ประกอบคอมครั้งแรกนะครับซื้อคอมเป็นเครื่องแรกนะครับแบบ yes เรียนได้เกรด 4ผมขอแม่ซื้อคอมเนี้ยนี่เลยข้ามมาเป็น Intel Gen 14 เนี่ยจัด i9 แม่งเลยนี่แรงนะครับก็ง่ายๆครับคือซื้อก่อนได้ใช้ก่อนนะครับคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครกำลังสงสัยกำลังลังเลที่จะซื้อ Intel Gen 14 อยู่นะครับและไม่รู้ว่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงผมมี Core i9 14900K อยู่ในมือนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะครับเล่นเกมให้ดูใช้งานจริงให้ดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงครับและเห็นข้างหลังนี้ไหม นี่เป็นชุดจาก Intel นะครับนี่กราบงามๆนี่ ต้องขอขอบคุณทาง Intel นะครับที่ส่งของเล่นนี่มาให้เราเยอะนะครับจะเห็นว่าทั้งเซตเนี่ยเป็นของ ASUS นะครับแต่ว่าทาง Intel ส่งมาให้เราได้ลองเล่นได้ชมได้แบบ มันไปจริงๆนะครับและก่อนจะไปดูเรื่องของผลทดสอบนะครับการเล่นเกมการทำงานต่างๆนะครับผมขอพูดถึงตัวสเปคเครื่องที่ผมใช้ setup ในวันนี้นะครับอย่างแรกนะครับคือ CPU ครับพระเอกของเรานะครับ Intel Core i9 14900K ครับ 24 Core 32 Thread นะครับแบบ 8 Core P และ 16 Core E นะครับทำงาน boost สูงสุดถึง 6 GHz โคตรแรงแรงแบบเดิมๆเลยนะครับ และการ์ดจอบอกเลยว่าของดีนะครับ Intel Arc A750 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ ส่วนบอร์ดเป็นบอร์ด ASUS นะครับ Z790 Maximus Dark Hero นะครับ และ RAM นะครับ Kingston Fury Beach นะครับ บัส 4800 แบบ DDR5 นะครับโห ดู CPU สีฟ้า การ์ดจอก็สีฟ้า นี่ผมกรีดเนี่ย ถ้ากรีดปุ๊บเนี่ยเลือดสีฟ้าเนี่ยไหลนี่นั่นก็เป็นในส่วนของสเปคเครื่องที่วันนี้ที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องของคะแนน benchmark ต่างๆ การเล่นเกม การทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนจะไปดูเรื่องของผลทดสอบการใช้งานนะครับ รวมถึงการเล่นเกมเนี่ย พามาดูตัวซอฟต์แวร์นะครับ อย่าง Intel ARC Control นะครับสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ Intel อยู่เนี่ย ผมก็แนะนำให้โหลดมาใช้งานนะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือหน้าตาสวยมาก หน้าตา UI สวยมากนะครับ แล้วก็ปรับแต่งอะไรได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกก็หน้าแรกก็จะเป็นพวกแบบ driver เช็ค driver ปกติทั่วไปนะครับ เกมก็สามารถเซต Optimize ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอ Intel Arc นะครับนี่มี Monitoring การใช้งานของตัวเครื่องนะ มี CPU ทำงานเท่าไหร่การ์ดจอทำงานเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ นี่ Performance Tuning OC การ์ดจอได้ด้วยนะครับ นี่ Boost Clock นี่ปรับสักร้อย ร้อยไปเลยร้อยไปเลยเออแมวพูดเล่น ในส่วนของสตูดิโอนะครับ สายสตรีมมิ่งสายไลฟ์สด สาย stream เกมทั้งหลายแหล่ก็สามารถใช้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Intel Arc ได้เลยนะครับ จะ Broadcast Setting นู่นนี่นั่น ก็เอาง่ายว่าโดยรวม Intel Arc Control ให้มาครบจบนะครับ ทั้งการ OC การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ และแน่นอนไปดูเรื่องของผลทดสอบวันนี้ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ มา Cities Skylines 2 นี่มาได้ข่าวว่าเกมนี้ระดับแบบ อ้าว แล้วกระตุกเฉย ได้ข่าวว่าเกมนี้การ์ดจอระดับเทพยังได้ 10 เฟรมนะครับบนความละเอียด 4K แต่อันนี้อยู่บนความละเอียด 2K นะครับ Full Screen แล้วก็ปรับ High หมดนะครับ High สุดหมด High ก็คือสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ 28 27 เฟรมนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตัว CPU เนี่ยวิ่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 5.7 กิกนะครับ มี 6 กิกให้เห็นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้วิ่ง 6 กิกอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนอุณหภูมิ เฮ้ย 62 องศา อันนี้คือเล่นในห้องแอร์นะครับ และใช้ชุดน้ำของ ASUS นะครับ ตัว Ryujin นะครับ 360 นะครับ เป็นหม้อน้ำ3ตอนนั่นเองนะครับ เฮ้ย 61 องศาก็ถือว่าเย็นอยู่นะ ส่วนการ์ดจอก็ระดับ 73 องศา เออ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าก็อยู่ในระดับแบบ 25 เฟรมอ่ะตีรวมๆตีกลมๆเนี่ยก็ประมาณ 27-30 เฟรมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติลองดิ สักของ Full HD ล้านก็ ลอง Full HD ก่อนนี้แต่ว่าเป็น High อ๋อ39 40 เฟรมเลยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ดูลื่นขึ้นดู smooth ขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะเนี่ยดูการ control ลื่นไหลเลยนะครับจากเมื่อกี้เหมือนปรับคนละแบบเลยนะแต่สมมติปีกเงี้ยเราก็จะพอแยกออกนั่นเองนะครับนี่เปิดตัวเลขก็ประมาณ 37 40 เฟรมนั่นเองนะครับ มา Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ setting ที่ผมปรับ 2K เหมือนเดิมนะครับแบบ Extreme นะครับและเปิด Upscale นะครับของ Intel นะครับอย่าง XeSS นะครับแบบ Performance นะครับนี่ดูดิเฟรมที่ได้ 87 90 เฟรมเนี่ยสูงสุดเนี่ย113 เฟรมนะครับการใช้งานก็ CPU ก็ยังคงวิ่งอยู่ที่ 5.7 GHz สูงสุดนะครับมี6 GB บ้างเล็กน้อยนะครับก็เอาง่ายๆว่า 2K เล่นเกมนี้ผมว่าสบายๆนะครับยิ่งถ้าสมมติปรับ setting ลงนะครับเป็นระดับแบบ Ultra หรือว่าระดับแบบ High Medium Low เงี้ยเฟรมก็จะสูงเยอะกว่านี้นะครับแบบปรับสัก High แล้วก็เปิด VSync นะครับเพื่อให้เฟรมเนี่ยมันนิ่งนะครับแล้วก็ไม่ให้ภาพฉีกนั่นเองนะครับแต่เอาเป็นว่าดูดิระดับเนี้ยเล่นได้สบายๆแน่นอนครับ มาดูในส่วนของการใช้งาน Content Creator อย่าง Adobe Premiere Pro กันบ้างดีกว่าครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ ผมบอกได้เลยว่า Combo Set เนี่ย Intel บวก Intel เนี่ยที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าเอา Feeling ก่อนนี่ ลื่นไหลนะครับบนไทม์ไลน์จะขยับปุ๊บ ถือว่าลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับ นี่เอาง่ายๆว่าสายตัดต่อเนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะประกอบคอมสเปคอะไรดีนะครับสำหรับใช้ตัดต่อ 4K เนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้เป็น Intel Gen 14 นั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของการ render ผมทดสอบมาให้ 2 แบบครับ แบบแรกคือแบบ 4K และแบบที่ 2 แบบ Full HD เอา 4K ก่อนนะครับฟุตเดิมที่เราใช้กันอยู่ปกตินะครับ ความละเอียดเท่าเดิม 4K นะครับ ระยะเวลา 10 นาทีเนี่ย ใช้เวลาไปทั้งหมด 8 นาที 43 วินาทีครับ ส่วนระดับ Full HD ได้อยู่ประมาณ 5 นาที ความยาวเท่าเดิม ความละเอียด Full HD เนี่ย เฮ้ย เอา 4K ที่ต้องพูดเลยคือ 4K ไงซึ่งแน่นอนสายตัดต่อทำงานได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ และนี่คือผลทดสอบ Cinebench ครับ ให้ดูก่อนเลย คะแนน multi-core 41,147 คะแนน คือสูงที่สุดแล้วมั้งใน CPU Desktop ที่เราใช้งานกันปกติโดยทั่วไปอ่ะ อันนี้คือผมทดสอบแบบ OC ไประดับ6 กิกนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 1.4 นั่นเองนะครับ ส่วนคะแนน Single Core อยู่ที่ระดับ 2,306 คะแนนนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าผม run เนี่ยผม run หลายรอบนั่นเองนะครับ บางรอบก็ได้ 37,000 บางรอบก็ได้ 39,000 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของความร้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องความร้อนด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าดูคะแนน อันนี้คือคะแนนนี่คือทดสอบเนี่ยเอามาคุยล้วนๆเลยว่าตัวนี้ 14900K อ่ะคะแนน multi-core 40,000 โอ้เอาคะแนนเอาขนาดนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่าเอามาคุยแบบเอามาขิงเอามาขิงอ่ะขิงมันไม่ได้มีไว้กินกับโจ๊กเดียว มันมีเอาไว้ขิงกับ CPU Intel Gen 14 ครับ และแน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับ หลายๆ คนก็คงกังวลว่าเรื่องของความร้อนเนี่ย น่ากลัวไหม ผมบอกก่อนเลยครับว่าความร้อนเนี่ยตั้งแต่ Intel Gen 12 Gen 13 Gen 14 มาตัวเนี้ย Gen 14 เนี่ยการที่มันร้อนถึง 100 องศาเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ว่าเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำนะครับจะสังเกตว่าความร้อนเนี่ยผม bench สูงสุดเนี่ยเห็นไหม100 องศาบาง core เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือ P core นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 90 100 องศานะครับ ส่วน E core เนี่ยก็จะอยู่ระดับแบบ 78 80 องศานั่นเองนะครับ ส่วนการกินไฟนะครับ นี่ผม cap ตอน 300 วัตต์พอดีนะครับ แต่ว่ากินไฟ peak สุดเนี่ยที่ผมจับสังเกตได้นะครับ 340 วัตต์ คือกินไฟโหดมากนะครับ ก็แน่นอนว่าพอมันกินไฟเยอะมันก็ร้อนนะครับ พอร้อนเนี่ยมันทำให้คะแนนตัวที่เรา bench ที่เราพูดถึงไปเนี่ยมันตกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมแนะนำครับ เอาไปลดไฟ เอาไป undervolt นะครับ ให้มันเย็นนะครับ อยู่สักแบบ 90 ก็ได้ 90 85 เนี่ยผมว่าน่าจะ happy แล้ว แต่ผมว่าไม่ใช่แบบระดับแบบพี่ครับอุณหภูมิผม 70 องศามันร้อนจังเลยครับ ถึง 100 องศา นี่คือปกติครับ เป็นไงผลทดสอบการใช้งานการเล่นเกม ขนลุก ไม่ใช่แบบผลทดสอบดีนะ หนาว แต่เอาจริงๆก็แอบว้าวอยู่นะ ไอตัว Intel Core i9 14900K อ่ะ ทั้ง Cinebench คะแนนสูง ผลทดสอบการเล่นเกมก็ทำได้ดี อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น combo set ที่ดีอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะจับคู่อย่างเช่นแบบ CPU ค่ายหนึ่งก็จะเอาค่ายหนึ่งนะครับ แต่นี้ CPU Intel การ์ดจอ Intel นะครับ และที่สำคัญ driver ของเขายิ่งเขาอัปเดตยิ่งแรงขึ้น และในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าการ์ดจอที่ผมได้วันนี้เนี่ย Intel Arc A750 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ ก็ต้องบอกกันว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็เล่นได้ระดับ 2K สูงสุดนะครับ แล้วก็ Full HD เนี่ย ซึ่งผมว่าใครที่เล่นเกมในระดับ Full HD อยู่แล้ว ผมว่าสบายหายห่วงนะครับ และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับ ให้พวกเรา NotebookSPEC ทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ผมเจ NotebookSPEC และ ตายแล้ว และ Intel Core i9 14900K ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ